สวัสดีทุกท่านสวัสดีนะคะ วันนี้ทำบุญเลี้ยงเณรเลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะคะทุกท่านอันนี้จะเป็นไก่ทอด
เดี๋ยวไปตักกันได้ เนนยังไม่มาเลยเดี๋ยวไม่ร้อน
สวัสดีค่ะ เลี้ยงพระเลี้ยงเณรค่ะเลี้ยงพระเลี้ยงเณร อันนี้จะเป็นต้มกระดูกอ่อนแต่นั้นไม่ได้ทานนะคะนันทานเจนะคะทุกท่าน ว่า มีพี่ๆเพื่อนๆมา
เอากลับมาก่อน เนนยังไม่กลับมาเลย เนนยังไม่กลับมาเลย
นี่ค่ะทุกท่าน สับปะรดหวานฉ่ำสวนวรนันท์ที่สวนวรนันท์นะคะ สวนวรนันท์อันนี้จะเป็นน้ำซุปค่ะน้ำซุปเอ้ยไม่ใช่น้ำซีฟู้ดเนาะน้ำซีฟู้ด น้ำซีฟู้ดนะคะ ไก่เนาะไก่ อันนี้จะทำลาบ อันนี้จะเป็นต้มกระดูกอ่อนนะคะต้มยำกระดูกอ่อน แซ่บเหรอ ต้มแซ่บต้มแซ่บนะคะ นี่จะทำลาบ หมู ใช่ไหมคะ ครับ แต่เขาคั่วไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้รอตอนที่เณรจะมาถ้าทำไว้มันจะไอ้นั่นเนาะ รอเณร ไปผสมน้ำไว้ก่อนนะพี่เนาะ พี่ผสมน้ำไว้ก่อนผสม อันนี้จะเป็นต้มแซ่บ ต้มแซ่บพันเฉยๆนะ จะทำลาบหมูนะคะอันนี้ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะทุกท่าน อันนี้พี่ๆสำเนียงจะมานะพี่ๆทุกท่านที่มาช่วย
ส้มไปหมดวันนี้ส้มไปหมด
อยู่ที่วัดกันเนี่ยพี่ๆเขาแต่นั้นมาถ่ายอย่างเดียว มันจะเป็นเป็ดพะโล้
เร็วเร็วเร็ว QC ต้องทำให้ไวๆเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปเขาจะได้ทำงาน จะได้ถ่ายรูปเมื่อวานสวยจริงเล่ยอะ
นี พี่กิติทำอะไรเนี่ย
ฮะ
พี่ ขออนุญาตนะคะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ
เมื่อวานสวยรู้สึกถ่ายสวย วันนี้ยังไม่ได้ตั้งเรียงกับข้าวเลย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
นี่ค่ะ เป็ดพะโล้เป็ดพะโล้
ไหนอีโมกลมอ่ะ อีโมกลมอ่ะ
เวลา
กิติน้ำเยอะ
เอารักเมียพี่
มันร้อน
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
จะรับไม่เอาใช่ไหม เอาดิ
ในเจ้าแม่สะพานสีอะถ้าใครมีปัญหาอะไรติดต่อเจ้าแม่สะพานสีได้เลยนะคะ ถ้าใครแบบมีเรื่องเดือดร้อนอะไรนี้ก็มาหาเจ้าแม่สะพานสีมาถามได้ที่ตลาดสะพานสีนะคะ ดูก่อนนะเนี่ยดูก่อน <laughs>
นี่ใส่แล้วช้อนเอา
แล้วเขาจะทำแบบนี้นี่คือเป็ดพะโล้นะคะ
โอ้โหตัวนี้สวยงามมากแบบแฉะ
เป็ดพะโล้นะคะ
น้ำเยอะ
ไหนเห็ดแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเห็ด
ที่นี่จะทำสะอาดสะอ้านเน้นความสะอาดมากเลยนะคะ ดูก่อนเนี่ย
เอาไปหมดไปแหละน้ำ
พี่ลุง ดูหมวกก่อนที่นี่จะทำแบบ อะไรนะโภชนาการทุกอย่างเลยนะคะ
เห็ดเขากำลังช้อนเดี๋ยวเขาไปทำน้ำ
ติดต่อได้นะ ติดต่อออกงานได้นะคะทำงานกับข้าวออกงานได้นะคะ
ออกไหม
ดูแบะแฉะ
ติดต่อได้ค่ะโต๊ะจีน อะไรสิ่งดีรับโฆษณา
พูดให้จบหน่อยพี่ น้องถ่ายอยู่
เห็ดมันก็อยู่ในก้นนะแม่
อ่ะพี่ลุง คุยหน่อยคุยหน่อย
น้องคุยไม่เป็นอ่ะนะคุยดิ
อันนี้หนูถ่ายวิดีโออยู่นะ
อะไรคะ
คุยบอกว่าเป็ดเราอร่อยขนาดไหน
อันนี้เป็น
สวัสดี
เป็ด
ตัว
เนสิแปดแล้วเนี่ยเหรอ
เนี่ยทำให้แบะๆใช่ไหมพี่รัก
18 หาสี่
ใช่ทำให้แบน
อันนี้แผนก QC ทำให้แบน
ทำให้แบะ อ๋อ
ได้วางผักสวย
อ๋อนันเพิ่งเคยเห็นนันเพิ่งเคยเห็นอ้าว
อ้าว
แบะ
ช้อนอะไร
ท่าน
ช้อนเอาอะไรอ่ะ
เอาเห็ด
หน้ามันช้อนทำไมผมจะตักข้าว
ฮะ
ผัด
ครบยังอ่ะเหลือตัวนึงอันนี้
คะน้าใส่ทับมันจะสวย
นี่จะเป็นทอดมันนะคะทอดมัน
ด้วยใช่ไหม สรุปแล้วเหลือตัวนึงใช่ไหม
เมื่อกี้นันไลฟ์ไปรอบนึงแล้วแต่สั้นๆอันนี้จะยาวๆ8 นาทีนะคะ ทอดมันที่หนองมนนะคะ ถ้าใครไปตลาดหนองมนก็อยู่ตรงหัวมุมนะคะหนองหัวมุมตลาดอ่ะของเจ๊หนูนะคะทอดมันเจ๊หนูอ่ะ เจ๊หนูหนองมนนะคะ แต่บ้านเขาจะอยู่ที่ หาดวอน
ใช่อร่อยมากรสชาติแบบ
นี่ค่ะ เนี่ย กินมากี่สิบปีแล้ว
ฮะ
กินร้านนี้มากี่สิบปี้แล้ว
โอ 10 กว่าปีแล้ว
20 กว่าแล้ว
ใช่ใช่ตั้งแต่เจ๊ยังอยู่อ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
อร่อยมาก
อันนี้กินมาตั้งแต่
แล้วรสชาติเดิมๆเลยนะไม่มีเปลี่ยน
ใช่ ใช่ใช่ นี่ค่ะรสชาติเดิมๆเนี่ยพวกพี่ ก็นั่นจะกินแต่ร้านนี้แหละ ทอดมันนะเวลาทอดมันนะจะติดเสื้อผ้าด้วยนะกลิ่นจะติดเสื้อผ้า
มันเหลือตัวเดียวนี่ปะลุง
แล้วก็ใส่ผักตอนไหนอะ พี่มีผักเดี๋ยวเขาจะเอาผักคะน้าโปะข้างบนนะคะคะน้าจะโปะข้างบน จะลวกคะน้าแล้วก็โปะโปะถ้าผักลวกแล้วโปะโปะข้างบนนะคะ นะคะทุกท่าน พี่ๆก็มาช่วยงานพี่
เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวคนไหนไม่มีขอบใจมากนะจ๊ะ
พี่ต้ม สู้สู้ สู้ๆโอเค สู้ๆนะคะทุกคนคือใครเนี่ยไม่ใช่หนูถ่ายวิดีโอสู้ๆนะทุกคนสู้ๆใส่เสื้อสวยคนก็สวยค่ะ
เหลือนะปะลุง
สองลูกเลยอ่ะ
ใครมีปัญหาอะไรมาเลยสะพานสีเจ้าแม่สะพานสีไปไหนแล้ว ข้าวอันนี้พี่กิติกับพี่สีอันนี้พี่พรทิพย์คนนี้พี่พรทิพย์คนนี้ป้าเล็ก นี่ป้าเดี๋ยว ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว เอาเลยพี่เอาเลยเหรอพี่ เอาเลยวะ ลาบหมู ลาบหมู ลาบหมูค่ะลาบหมู ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
อาจจะหน้าเดิม
เอ้า ก็มันอยู่ที่เดิมๆนี่มันไม่มีหน้าเปลี่ยนแต่พรุ่งนี้ไม่ได้มาใช่ไหม
ๆเออพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีคนมาเลี้ยง
ใช่พรุ่งนี้มีคนมาเลี้ยง นี่หมวยหมวย อย่าลืมกดติดตามช่องนันแอดนันด้วยนะคะ นี่ช่องนันแอดนันนะ คุณยายเจ้าภาพวันนี้นะคะ ประภาจงใจเทศนะคะคุณแม่
อุ้ยโอ้โห
แม่เจ้าแม่
เยอะแยะเผาขน
นะคะ อยากได้ไข่มุกค่ะ
อันดามันนั่นเนี่ยทะเลลึกเลยอะมาจากทะเลลึก
ทะเลลึกคือจังหวัดอะไรคะ
ทางใต้อะ
นี่ไงยายา แม่เหมียวมาเฝ้าเหรอ คุณมาทำอะไร คุณมาทำอะไร คุณรู้เรื่องได้ไหม แม่เหมียวรู้เรื่องได้ไหมอย่าขึ้นมานะโดนนะ เนี่ย มันขอลงคลิปนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกท่าน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามนันด้วยนะคะวรนันแอดนันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุก subscribe
เดี๋ยวจะกดหัวใจให้นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำงานก่อนเดี๋ยวตามไปกดหัวใจ
พี่
สารเนโทรไปใส่แล้ว
ไปดูในกล่องของ YouTube นะช่อง YouTube นั้นเลยนะ ฝากติดตามด้วยนะพี่หมวย
นะ
ฝากติดตามด้วยนะ
ติดตามอะไรตั้งชื่อวรนัน Channel ค่ะ วรนัน Channel นะคะ
ดูแล้วใช่ไหม ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวจะไปจบคลิปตรงไหนตรงนี้ดีกว่า ตรงแรกนี่แหละอะ นั่นขอลงไลฟ์ลงคลิปนะคะมันขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะทุกท่าน ขอบคุณเนาะทุกท่านที่กดติดตามวรนันท์เนาะขอบคุณนะคะ นี่นะ เอาแล้วนะ ขอจบคลิปนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ